ครับวันนี้พบกันกับรายการภาษาพาเที่ยวนะครับ พบกับ KruNu อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่เรือนยิหวานะครับคำว่ายิหวาก็เป็นภาษาชวา-มลายูนะครับยิหวาหมายถึงดวงใจนะครับ แต่ก็จะมีคำที่คู่กันกับยิหวานั่นก็คือคำว่ายาหยีนะครับคำว่ายาหยีแปลว่าที่รักนะครับ โอ้แม่ยอดยาหยีของพี่เอ๋ยนะครับ แปลว่าที่รักของพี่นั่นเองครับแล้วในเรือนยิหวามีอะไรเดี๋ยวตามKruNuมาครับไปดูกันครับ ครับผมเรามาอยู่บนเรือนยิหวาแล้วนะครับ เข้ามาบนเรือนนะครับ ก็มารู้จักเรื่องของตัวเรือนนิดนึงนะครับ เรือนยิหวาเนี่ยนะครับ ก็สร้างลักษณะของทรงปั้นหยา คำว่าปั้นหยาก็เป็นภาษาชวา-มลายูเช่นเดียวกัน ก็เป็นการสร้างของศิลปะการออกแบบหลังคามุมป้านนะครับเป็นลักษณะของศิลปะทางภาคใต้ทางมาเลเซียอินโดนีเซียนะครับ เรียกว่าเรือนปั้นหยานะครับ คราวนี้พอขึ้นมาบนบ้านKruNuก็ไปเจอสิ่งของที่เป็นภาษามาลายูที่เราคุ้นตานะครับ แล้วก็คุ้นชื่ออย่างตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของผ้าครับ ตัวนี้สำหรับผู้ชายนะครับ เรารู้จักกันในนามว่าผ้าสโลงคำว่าสโลงก็เป็นภาษาชวา-มลายูนะครับ นี่มีหลายรูปแบบหลายสีสัน อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ เอามาให้ดูผ้าสโลงสำหรับผ้านุ่งของผู้หญิงล่ะผ้านุ่งของผู้หญิงนั้นเขาเรียกว่าผ้าปาเต๊ะนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็คือผ้าถุงคนไทยเรียกผ้าถุง แต่ของชาวมาลายูเรียกผ้าปาเต๊ะนะครับปาเต๊ะก็มาจากคำว่าบาติก ที่คือการเขียนลายด้วยเทียนนะครับ แล้วก็นำไปย้อมเป็นเทคนิคการย้อมผ้าแบบของชาวมาลายูนะครับ เขียนลายด้วยเทียนเนี่ยแล้วพอไปย้อมตรงที่เขียนลายก็จะไม่ติดสีนะครับก็เป็นลักษณะแล้วก็อาจจะมีลายพิมพ์นะครับ การใช้ ตัวพิมพ์ที่เป็นลวดลายต่างๆ พิมพ์ปั๊มลงไปบนเนื้อผ้านะครับ อย่างนี้ ลายที่เราเห็นอย่างนี้นะครับ เรียกว่าลายพันลำนะครับ เป็นลายที่นิยมในมาเลเซีย อินโดนีเซีย โดยเฉพาะใครไปอินโดนีเซียไปบาหลีนะครับ ก็จะเห็นผ้านุ่งแบบนี้จำนวนมากเลยนะครับ ชาวบ้านก็ยังใช้อยู่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคำศัพท์ที่อยู่คู่กับชาวมาลายูแล้วก็อยู่ ในสังคมไทยก็ยังมีอีกนะครับ เช่นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่บ้านหลังนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ เช่นนกนะครับ ในภาษามาลายูเรียกว่าบุหลงนะครับ เราก็จะไปเจอในอีเหนาก็มีคำว่าบุหลงนะครับ ซึ่งแปลว่านกทั่วไปทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าบุหลงนะครับ ส่วนถ้าเป็น นกที่เฉพาะเจาะจงเลยแล้วมีคนนิยมชอบเลี้ยงมากในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นนกแก้วชิ้นหนึ่งสีขาว แล้วมีจะงอย ข้างบนหัวเป็นสีเหลืองนะครับ อันนั้นเรียกว่านกกระตั้วคำว่ากระตั้วก็เป็นภาษาชวา-มลายูนะครับ แล้วนกเฉพาะถิ่นนะครับ ที่เรารู้จักคำว่าบินหลา หลายคนเคยได้ยินคำว่าบินหลาหรือเพลงบินหลานะครับบินหลาแปลว่านกกางเขนนะครับซึ่งนกกางเขนเนี่ยนกกางเขนดงนะครับไม่ใช่นกกางเขนบ้านแบบที่อยู่ในภาคกลางที่เป็นสีขาวดำมันนั้นไม่ใช่นะครับเป็นกางเขนดงนะครับจะมีเป็นนกประจำถิ่นทางภาคใต้นะครับก็จะมีสีสันสวยงามนะครับแล้วก็เสียงร้องที่ไพเราะนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเอาภาพมาให้ดูนะครับเรียกว่าบินหลานะครับ รวมถึงสัตว์อื่นๆเช่น ลิงอูรังอูตังนะครับมาจากคำว่าอูรังหรือโอรังที่แปลว่าคนบวกกับคำว่าอูตังหรือโอตังนะครับแปลว่าป่า โอรังโอตังคนไทยรู้จักคำว่าอุรังอุตังซึ่งหมายความว่าคนป่านั่นเองนะครับเป็นลิงตัวใหญ่ๆใช่ไหมหลายคนไปสวนสัตว์เคยเห็นอุรังอุตังแล้วก็งูมีพิษชนิดหนึ่งนะครับก็เป็นภาษามาลายูที่คนไทยก็เรียกทับศัพท์เลยก็คืองูกะปะนะครับคำว่างูกะปะ ช่วงนี้หน้าฝนงูชุกชุมนะครับโดยเฉพาะงูกะปะก็เป็นภาษามาลายูนะครับสำหรับคำศัพท์ภาษามาลายูเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวครูจะแนะนำอีกต่อนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับโอเคครับวันนี้เราอยู่กันบนเรือนยิหวานะครับเรามาเรียนรู้ภาษามาลายูกันว่ามีอะไรบนเรือนนี้บ้างที่เป็นภาษามาลายูนะครับอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่ไม่ควรพลาดนะครับผมมาดูบนโต๊ะที่คุณนุ้นั่งอยู่ขณะนี้ก่อนนะครับก็มีคำศัพท์ภาษามาลายูที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันมากมายเลยนะครับอันดับแรกเลยอันนี้ครับผม ไม่รู้ว่าจะทายถูกกันหรือเปล่าว่าคืออะไร อันนี้นะครับเรียกว่ากำยานนะครับกำยานก็เป็นภาษามาลายูนะครับได้จากยางไม้หอมนะครับแล้วเวลาใช้เนี่ยเขาก็จะเอายางไม้เนี่ยบดเป็นผงแบบนี้นะครับแล้วก็เอาโรยไปบนถ่านไฟนะถ้าใครดูหนังจีนนะครับก็จะมี โถกำยานใช่ไหมครับออกเสียงว่ากำยานอันนี้ก็เป็นภาษามาลายูนะครับ ต่อมานะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าของคุณนุนี้ก็คือพวกกะละปังหานะครับอันนี้คือกะละปังหาแดงนะ แล้วก็นี่คือกะละปังหาดำนะครับผมก็จะมีหลากหลายรูปแบบถ้านักเรียนเคยเห็นหรือน้องๆเคยเห็นนะครับอันนี้คือตัวอย่างกะละปังหาก็เป็นภาษามาลายูเช่นเดียวกันนะครับอะไรที่มากับทะเลนะครับก็จะเป็นเรื่องของภาษามาลายูซะส่วนใหญ่ก็ยังมีอีกนะครับที่เกี่ยวพันกับทะเลและน้ำอย่างคลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วในเรื่องของการเดินทางทางเรือที่เข้ามาหลายคนยังสงสัยว่าเรือกำปั่นคือเรืออะไรนะครับชาวมาลายูใช้เรือกำปั่นไม่ใช่เรือสำเภานะครับเรือสำเภาเป็นของจีนเดี๋ยวดูด้านหลังคุณนุครับอันนี้เป็นโมเดลเรือกำปั่นนะครับเดี๋ยวคุณนุหยิบให้ดูนี่ อันนี้คือลักษณะของเรือกำปั่นนะครับก็มีเพลงร้องเล่นในการสวดคฤหัสถ์ก็มีบทสวดว่ามีเรือเหล็กกำปั่นไฟเอิงเอออีใช้จากรางสิ่งของต่างๆเอิงเอออีบรรทุกเต็มนี่ครับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเข้ามานะครับเป็นเรือเหล็กเรือแบบฝรั่งนั่นเองส่วนเรือสำเภาจะเป็นเรือจีนเนาะอันนี้คือเรือกำปั่นคราวนี้เรือกำปั่นเข้ามาเนี่ยก็ มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ บนเรือกำปั่น ก็คือลูกเรือนะครับคือคำว่ากะลาสีก็เป็นภาษามาลายูเช่นเดียวกันแล้วบนเรือนี้ก็มีการขนสินค้านะครับลงจากเรือที่เราเรียกกรรมกรก็ได้นะครับที่เราใช้ขนสินค้าเนี่ยแต่ในภาษามาลายูเรียกคนที่ขนสินค้าเหล่านี้ที่ลงจากเรือว่า กุลี เราได้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรือนะครับ1เรือกำปั่น2คำว่ากาลาสี3กุลีลงไปในน้ำเราจะเจอกาลปังหานะครับนี่คือภาษามาลายูที่เกี่ยวข้องกับทะเลยังไม่หมดครับที่เกี่ยวข้องกับทะเลก็จะมีคำว่าโจร นะครับโจรที่เราใช้คือโจรสลัดถูกไหมครับคำว่าสลัดเนี่ยจริงๆแปลว่า ช่องนะครับทางทะเลช่องแคบนั่นเองแต่คนไทยใช้ในความหมายว่าโจรนะครับแล้วก็เรียกรวมเป็นคำผสมว่าโจรสลัดนะครับส่วนโจรจริงๆเนี่ย ในภาษามาลายูเนี่ย มันไปปรากฏอยู่ที่จังหวัดหนึ่งครับก็คือจังหวัดระนองนะครับมาจากคำว่ารานูนที่แปลว่าโจรป่านะครับอันนี้ก็ชื่อจังหวัดนั้นชื่อจังหวัดก็ยังไม่หมดคราวที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของชื่อสถานที่ในกรุงเทพเนอะลองดูจังหวัดที่เป็นลักษณะชื่อภาษามาลายูบ้างครูนุก็ยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้นี้ระนองนะครับมาจากรานูนที่แปลว่าโจรป่านะครับ มีคำว่าอะไรอีกมีคำว่ายะลานะครับยะลามาจาก ยะลอหรือยาลาก็ได้นะครับเป็นแปลว่าแห่นะครับแล้วก็สตูลนะครับสตูลนี้มาจากคำว่าเซินตูลหรือสะตุนนะครับแปลว่ากระท้อนเพราะในท้องถิ่นเดิมเขามีต้นกระท้อนมากเลยนะครับแล้วก็ภูเก็ตนะครับมาจากคำว่าบูกิสที่แปลว่าภูเขานะครับหรือปัตตานีเองนะครับจังหวัดปัตตานีก็มาจากคำว่าฟาตานีอันนี้เป็นเมืองเก่าเลยอาณาจักรปัตตานีดารุสลามนะครับย้อนไปถึงลังกาสุกะเลยนะครับพอย้อนไปถึงลังกาสุกะก็จะมีเรื่องของการสู้รบเนาะนี่ครับที่อยู่ในมือคุณนุนะครับ ไม่ใช่ดาบไม่ใช่มีดนะครับแต่เขาเรียกว่ากริดนะครับ กริดปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องอีเหนาถูกไหมครับกริดของอีเหนาเรียกว่ากริดแก้วสุรการนะครับอันนี้คือกริดนะครับเดี๋ยวคุณนุให้ดูนะครับชาวมาลายูจะพกกริดนะครับใครดูเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับก็จะมี ขุนนางต่างๆก็จะพกกริดนั่นคือวัฒนธรรมของชาวมาลายูที่เข้ามาแล้วนะครับอันนี้เป็นกริดใบตรงนะครับเรียกว่ากริดใบปลือนะ ลองมาดูกริดอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ มินิกริดเห็นไหมครับชาวมาลายูเด็กๆก็พกกริดนะครับแต่เขาก็จะไม่ทำให้คมหรอกเขาถือว่าเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับ ความชาตินักรบนะอันนี้จะเป็นกริชที่เป็นโค้งๆนะครับ เป็นกริชโค้งนะครับ นี่อันนี้ให้ดูนะครับก็เป็นของเด็กๆที่เขาใช้นะครับ ประดับในการออกงานสังคมต่างๆนะครับถ้าเราดูเรื่องบุพเพสันนิวาสก็จะมีขุนนางไทยนะครับพกกริชแบบมาลายูด้วยนะครับอันนี้คำว่ากริช อันนี้นะครับก็ยังไม่หมดมีกำปั่นแล้วเรือกำปั่นมีสินค้าต่างๆนะครับบนเรืออย่าลืมนี่ครับ ต้อง ไขกุญแจนะ สินค้าก็มีการล็อกล่ามโซ่ต่างๆนะครับคำว่ากุญแจนะครับก็เป็นภาษามาลายูอีกเช่นเดียวกันนะครับที่มากับเรือสินค้าของชาวมาลายูที่เข้ามามีอิทธิพลต่อไทยนะครับนอกจากกุญแจแล้วในราชสำนักเรานี่ครับกระโถนหลายคนใช้อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ากระโถนเนี่ย มันมาจากภาษามาลายูนะครับกระโถนเนี่ยในภาษามาลายูเดิมนั้นเนี่ยหมายถึงที่บ้วนน้ำหมากคือลักษณะแบบนี้ครับทรงอาจจะทรงแตกต่างจากนี้ก็ได้แต่มีความขนาดคือขนาดเล็กนะครับแต่พอมาใช้ในบ้านเราในประเทศไทยคำว่ากระโถนเนี่ยมีทุกไซส์ถูกไหมครับ ยันกระทั่งใบใหญ่เลยแล้วก็เป็นลายครามอะไรก็มีได้รับวัฒนธรรมจีนเข้ามาแล้วก็ยังเรียกว่ากระโถนแต่สมัยก่อนชาวมาลายูเรียกกระโถนเนี่ยสำหรับไว้บ้วนน้ำหมากนะครับผมจะใช้กระโถนใบเล็กอันนี้เป็นกระโถนปากแตรเนาะ หมดยังบนโต๊ะ KruNu เนี่ยมีอะไรที่เป็นภาษามาลายูอีก มาดูท้องถิ่นนะครับนี่ หมวกนะครับหมวกแบบอิสลามที่เขาใส่นะครับในพิธีละหมาดเนี่ยหมวกเนี่ยเขาเรียกหมวกกะปิเยาะนะครับหมวกกะปิเยาะทายสิครับ กลายเป็นชื่อสถานที่ใดในกรุงเทพมหานครครับ ทายถูกไหมหมวกกะปิเยาะ ก็คือ บางกะปิ นะครับ บางกะปินะครับเป็นแหล่งชุมชนมุสลิมที่ค่อนข้างมีจำนวนมากนะครับอยู่ริมสองฝั่งของ คลองแสนแสบเลยนะครับเพราะมุสลิมนั้นไปช่วยขุดคลองแสนแสบแล้วก็ได้ตั้งถิ่นฐานแถวนั้นนะครับตลอดคลองแสนแสบเลยแล้วก็มีการทำหรือการประดิษฐ์หมวกกะปิเยาะนะครับทำให้ได้ชื่อแถวนั้นว่า บางกะปินะครับอย่าไปบอกว่ากะปิที่ทำกับข้าวนะครับคนละเรื่องกันนะครับนั่นเป็นอีกภาษาหนึ่งเดี๋ยวไว้KruNuจะแนะนำให้ว่ากะปิมาจากภาษาอะไรนะครับ บนโต๊ะก็ หมดแล้วเนอะมีด้านหลังอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือรำมนานะครับกลองรำมนานะซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับกลองรำมนานะครับหรือเรียกว่ารือมนานะครับเป็นกลองมนาที่ใช้เล่นลำตัดนะครับ อันนี้ก็ลำตัดก็เป็นวัฒนธรรมที่มาจากมาลายูนะครับหรือที่มาจากคำว่าดีเก หรือลิเกนะครับลิเกที่เราเล่นลิเกมีออกแขกน่ะก็เป็นภาษามาลายูนะครับมาจากคำว่าดีเกตนะครับหรือซีเกตที่แปลว่าการสวดสรรเสริญพระเจ้าก็ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ฝากเรือนยิหวานะครับใครสนใจก็มาเที่ยวแหล่งเรียนรู้เรือนยิหวาได้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่อไปพบกับภาษาพาเที่ยวครับสวัสดีครับ